สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ทำการป้องกันกลิ่นของ ชักโครกนะครับ หรือห้องส้วมเรานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราจะทำการดับกลิ่นนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดไปในตัวด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะทำครับก็ลงทุนแค่ สิบสอง บาทนะครับ ก็สามารถใช้ได้เป็นสัปดาห์นะครับ นั่นก็คือนี่ครับเป็นยาสีฟันนะครับ หลอดนี้ สิบสอง บาทนะครับที่ซื้อมานะครับ หลังจากที่เราได้ หลอดมานะครับ เราก็จะเจาะรูนะครับ ตามหลอดนะครับ ก็จะสี่รูหรือหกรูก็ได้นะครับ ก็จะเจาะลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราเจาะได้แล้วเราก็จะเจาะที่ก้นของหลอดนะครับ เพื่อที่จะใช้เชือกนะครับ ผูกไว้ นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราใช้เชือกผูกนะครับ เราก็จะเอาผูกไว้ใน โถ น้ำเราแบบนี้นะครับ แล้วก็หย่อนยาสีฟันลงไปนะครับ เมื่อเรากดนะครับ น้ำไหลเวียนหมุนนะครับ ก็จะทำให้น้ำนะครับ พัดพา ยาสีฟันนะครับ ลงมาด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้กลิ่นห้องน้ำห้องส้วมชักโครกเรานะครับ ก็จะ มีกลิ่นหอมตลอดนะครับ แล้วก็ยาสีฟันก็จะช่วย ทำความสะอาด สุขภัณฑ์เรานะครับ ทำให้น่าใช้นะครับ นะครับ ก็ทำลักษณะนี้นะครับ โดยที่เราลงทุนแค่ สิบสอง บาทเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ วิธีการนี้นะครับ นี่ครับ เรากดน้ำนะครับ ก็จะ เป็นฟอง แบบนี้นะครับ นี่ครับ นั่นก็คือ ยาสีฟันนะครับ เขาก็เริ่มละลายออกมาแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ